น้องแก้มกำลังนั่งทำการบ้าน หรือวาดรูปอย่างมีความสุขอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ ที่เขียวชอุ่ม และออกผลสวยงาม บริเวณรอบๆ สะอาดสะอ้าน แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมา บรรยากาศอบอุ่นและสดใส น้องแก้มกำลังนั่งวาดรูปอยู่ใต้ต้นมะม่วงอีกครั้ง แต่คราวนี้สีหน้าเริ่มฉงนและไม่สบายใจ เธอกำลังจ้องมองกองขยะเล็กๆ ที่เริ่มปรากฏขึ้นใต้ต้นมะม่วง เช่น ถุงพลาสติกเปล่า กล่องนม และเศษกระดาษเปื้อนดิน บรรยากาศเริ่มดูขุ่นมัวลงเล็กน้อย แต่ยังคงมีแสงสว่างอยู่ ต้นมะม่วงดูทรุดโทรมลงเล็กน้อย มีขยะกองโตขึ้นมากใต้ต้น มีแมลงวันบินตอมอยู่ น้องแก้มยืนอยู่ข้างกองขยะด้วยสีหน้ากังวลและเศร้าสร้อย ในขณะเดียวกัน คุณย่า คือผู้หญิงอายุ 70 ปี ผิวแทน ผมสั้นสีดำ ตาโตสีน้ำตาลเข้ม สวมเสื้อผ้าลายหมากกระเดื่อง ยืนอยู่ไม่ไกลนัก กำลังมองไปที่ต้นมะม่วงด้วยสีหน้าไม่พอใจ และบ่นพึมพำถึงลูกมะม่วงที่ออกน้อยลง และมีจุดดำๆ น้องแก้มตัดสินใจแล้ว เธอกำลังก้มลงเก็บขยะที่กองอยู่ใต้ต้นมะม่วงอย่างมุ่งมั่น ใส่ถุงขยะใบใหญ่ด้วยสีหน้าจริงจัง และตั้งใจที่จะจัดการปัญหาให้หมดไป แสงในฉาดดูมีความหวังมากขึ้นเล็กน้อย น้องแก้มยืนอยู่ข้างถุงขยะใบใหญ่ที่เธอเก็บมา ด้วยสีหน้าฉงนปนคิดหนัก เธอกำลังมองไปที่ถุงขยะนั้น เหมือนกำลังคิดว่า ขยะเยอะแยะขนาดนี้ ฉันจะทิ้งไปรวมกันหมดเหมือนเดิมดีไหม หรือต้องทำยังไงนะ ถึงจะช่วยให้ขยะเหล่านี้ไม่กลับมาทำให้พื้นที่ใต้ต้นมะม่วงสกปรกอีก มีเครื่องหมายคำถามลอยอยู่เหนือหัวเธอเล็กน้อย เพื่อสื่อถึงความคิด